เนื้อหมูส่วนสะโพก 1 กิโลกรัม ส่วนนี้เป็นส่วนที่มีความเหนียว แต่พอเอามาทำเป็นหมูแดดเดียวเนื้อสัมผัสดีมาก เอามาหั่นให้เป็นเส้นหรือหั่นให้เป็นแผ่นตามขนาดที่ต้องการ นุชจะหั่นหนาหน่อย เพราะว่าเวลานำไปตากแดดเดียวแล้วก็จะหดลง พอทอดอีกก็หดลงอีก เนื้อแดดเดียวทอดที่ได้จะได้มีขนาดพอดีรับประทาน เนื้อข้างในก็จะนุ่ม ทำให้ทานง่ายอร่อยไม่ติดฟัน แล่ไปทางเดียวกันกับเส้นเนื้อก็ได้ หรือว่าจะแล่แบบตัดเส้นขวางก็ได้ค่ะ เอาตามที่เราถนัดเลย วันนี้นุชทำสองแบบ ทั้งแบบเป็นเส้นแล้วก็แบบเป็นแผ่นค่ะ แบบเป็นแผ่นนุชก็จะหั่นหนาหน่อยนะคะ จะไม่ให้บางเหมือนหมูหวาน เนื้อจะได้นุ่มเด็กๆทานง่ายด้วยค่ะ นุชก็จะเอาหนาประมาณนี้เลยนะคะ แต่ถ้าชอบแบบบางก็ทำได้ เอาตามความชอบของเราเลยค่ะ แดดในบ้านเรานั้นค่อนข้างแรง ยิ่งช่วงนี้ฤดูหนาว มีลมด้วย เนื้อก็จะแห้งเร็วขึ้นค่ะ หมูวันนี้นุชใช้ทั้งหมด 1 กิโลนะคะ พอหั่นเสร็จแล้วไปดูในส่วนผสมของน้ำหมักกันค่ะ ใส่เกลือลงไปปลายช้อนโต๊ะค่ะ ผงปรุงรส 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาล 3 ช้อนโต๊ะ พริกไทยป่นโรยไปได้ตามชอบเลยนะคะ ถ้าชอบมีรสเผ็ดและมีกลิ่นหอมของพริกไทยก็ใส่ไปเยอะเลยค่ะ ต่อด้วยซีอิ๊วขาวฉลากแดง 4 ช้อนโต๊ะ ถ้าหมักหมูไม่ถึง 1 กิโลให้ลดปริมาณลงนะคะ ถ้าไม่มีก็ใช้ซอสถั่วเหลืองสูตรใดก็ได้ค่ะ แต่ละสูตรกลิ่นและรสชาติก็จะมีความแตกต่างกัน แต่ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันค่ะ เพิ่มสีสันให้กับเนื้อหมูของเราด้วยซีอิ๊วดำนะคะ เล็กน้อย ใส่แค่นิดเดียวนะคะ อย่าใส่เยอะเกินไปเดี๋ยวจะมีกลิ่นซีอิ๊วดำโดดออกมาค่ะ เวลาทอดออกมาแล้วสีก็จะดำเกินนะคะ ตามด้วยรากผักชี 1 ราก กระเทียม 2-3 กลีบโขลกพอหยาบนะคะ หรือว่าจะโขลกให้ละเอียดเลยก็ได้ค่ะ ใส่ลงไปแล้วคนผสมให้เข้ากันเลย ขั้นตอนนี้สามารถชิมรสได้นะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่เนื้อหมู ได้รสชาติหวานนำเค็มตาม จากนั้นก็ใส่เนื้อหมูที่เราหั่นเอาไว้ลงไปได้เลยค่ะ ใส่ลงไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ ทั้งแบบเส้นและแบบแผ่น แล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันให้ทั่วนะคะ ส่วนของตัวที่เป็นแผ่นจะต้องใช้มือช่วยถูหน่อยค่ะ เพราะบางส่วนไม่ถึงน้ำหมัก ไม่โดนน้ำหมักค่ะ ก็จะใช้มือช่วยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวรสชาติจะไม่อร่อยนะ ถ้าหากว่าเราไม่มีเวลาหมักไว้ในตู้เย็น หรือว่ากลัวไม่ทันแดด ก็ให้คลุกเคล้าให้นานๆหน่อยค่ะ เพื่อให้น้ำตาลละลายและเครื่องปรุงส่วนผสมทุกอย่างนั้นซึมเข้าเนื้อ แต่ถ้ามีเวลาเราก็หมักไว้ในตู้เย็นสักคืนนึงก่อนนะคะ จะได้เข้าเนื้อดี เนื้อสะโพกหมูที่มีความเหนียวนั้นนะคะ จะได้มีความนุ่มขึ้น ก่อนที่จะนำออกมาตากแดดนะคะ แต่วันนี้นุชไม่ได้หมักในตู้เย็นนะคะ เพราะว่าดูการแจ้งเตือนจากกรมอุตุแล้วบอกว่าพรุ่งนี้จะมีฝนค่ะ ก็เลยตากวันนี้ซะเลย ถึงแม้ว่าจะมีแดดบ้างครึ้มบ้าง แต่ก็ยังมีลมอ่อนๆอยู่นะคะ ช่วยให้เนื้อแห้งเร็วด้วยค่ะ เรียงเนื้อตากแดดไว้บนกระจาดหรือว่าตะแกรงที่เรามีเลยค่ะ แต่ละชิ้นนุชก็ทำใหญ่มากเลยนะคะ เท่าฝ่ามือเลย ชิ้นใหญ่ก็ง่ายดีนะคะ ตากแป๊บเดียวก็เสร็จ เรียงชิ้นใหญ่เสร็จแล้วก็ไปต่อที่ชิ้นเล็ก รอบก่อนนุชทำเป็นเนื้อวัวแห้งนะคะ ตากสองแดดเอาให้แห้งเลย สูตรของเนื้อวัวนุชจะไม่ได้ใส่กระเทียม เพราะว่าเนื้อวัวนั้นมีกลิ่นหอมเฉพาะตัว เวลานำมาทำเนื้อแห้งจะมีกลิ่นหอม แล้วก็มีรสชาติที่อร่อยในตัวอยู่แล้ว แต่ในส่วนของเนื้อหมูเนี่ยจำเป็นต้องใส่กระเทียมหรือว่ารากผักชีด้วยนะคะ เนื้อหมูจะได้มีกลิ่นที่หอมค่ะ สูตรนี้ก็เป็นสูตรง่ายๆ ธรรมดาๆ แต่รสชาติอร่อยแบบทำขายได้เลยนะคะ นี่นุชก็ตากแดดตากลมไว้ประมาณ 5 ชั่วโมงค่ะ พลิกกลับด้านด้วยนะคะ จะได้แห้งทั่วกัน ส่วนที่เป็นเส้นจะแห้งดีกว่าค่ะ แต่ส่วนที่เป็นแผ่นนั้นก็ยังมีความนิ่มอยู่นะคะ เท่านี้ก็ได้แล้วค่ะสำหรับเนื้อหมูแดดเดียว เอาไว้ทอดให้ลูกๆกินกับข้าวเหนียวร้อนๆ เนื้อหมู 1 กิโลเด็กๆกิน 2 คนนะคะ หมดภายใน 2 วันค่ะ 2 วันนี่ก็คือ 2 มื้อเท่านั้นนะคะ ไปดูวิธีทอดกันค่ะ นุชทอดแบบใช้น้ำมันน้อยนะคะ ใส่น้ำมันลงไปแค่นิดเดียวค่ะ จากนั้นก็เอาเนื้อหมูนั้นลงไปทอดได้เลย ถ้าไม่ชอบแบบทอดมีน้ำมันนะคะ ก็เอาไปย่างเอาได้เลยค่ะ หมูแดดเดียวที่ยังไม่ทอดยังไม่โดนน้ำมันก็ว่าหอมแล้วนะคะ แต่พอนำลงไปทอดเท่านั้นละค่ะ หอมยิ่งกว่า นุชก็จะทอดไฟกลางค่อนอ่อนไปเรื่อยๆนะคะ อย่าใช้ไฟแรงมาก เพราะว่าเนื้อหมูแดดเดียวของเรานั้นมีน้ำตาลนะ มันจะทำให้ไหม้ก่อนสุกค่ะ แล้วเนื้อหมูของเราก็เป็นชิ้นใหญ่หนาด้วยนะคะ ข้างนอกอาจจะสุกแต่ข้างในอาจจะยังไม่สุกนะ เพราะฉะนั้นแล้วค่อยๆทอดไฟอ่อนไปเรื่อยๆค่ะ พลิกกลับด้านไปมาจะได้สุกทั่วถึงกันทุกด้าน แบบแผ่นจะเอาไปปิ้งหรือจะเอาไปทอดจะง่ายกว่าแบบชิ้นเล็กๆค่ะ เพราะว่าพลิกง่าย และอีกอย่างก็คือถ้าเอาไปย่างก็คือไม่ตกตะแกรง ค่อยๆทอดไปเรื่อยๆจนกว่าจะสุกเลยนะคะ พอสุกแล้วก็พร้อมเสิร์ฟให้เด็กๆได้รับประทานกันแล้วค่ะ ไม่ใช่แค่เด็กๆค่ะ ผู้ใหญ่ก็ชอบเหมือนกันนะเมนูนี้ จะทานกับข้าวสวยร้อนๆหรือว่าทานกับข้าวเหนียวก็อร่อยถูกใจทุกคนในบ้านเลยค่ะ ลูกสาวคนโตกระซิบบอกแม่ว่าแม่แม่อยากทำขายไหมทำขายเลยรับรองขายดีแน่ๆได้ยินแบบนี้แล้วแม่น้ำหนัก 80 ก็ตัวลอยสิคะ แต่คู่แข่งทางการตลาดของเราเยอะนะลูกแต่ละเจ้าอร่อยทั้งนั้นเลย แม่ว่าแม่ขายให้ลูก2คนก็พอละ ขายดิบขายดีขายได้วันละกิโลเนี่ย แต่ทำไมแม่ถึงขาดทุนไม่รู้นะ ถ้าขี้เกียจทำเองก็สั่งซื้อที่ตะกร้าหน้าคลิปได้เลยนะคะ มีทั้งใน Shopee และ Lazada ค่ะ เนื้อสันนอกหมู 1 กิโลครึ่งค่ะวันนี้ ส่วนนี้จะมีความนุ่มนะคะ ซื้อมาจากตลาดนุชก็จะนำไปล้างน้ำ1รอบก่อนค่ะ เพื่อล้างฝุ่นล้างอะไรออกเนาะ จากนั้นก็นำมาหั่นให้เป็นชิ้นขนาดที่พอดีพอดีนะคะ ไม่บางมากไม่หนามากจนเกินไป รอบนี้นุชก็ตั้งใจว่าจะทำเป็นเส้นสั้นๆนะคะ ไม่อยากให้ยาวมาก ลูกๆจะได้กินง่ายค่ะ สูตรนี้ใช้เนื้อหมูส่วนไหนก็ได้ตามชอบเลยนะคะ ยิ่งติดมันหน่อยๆก็ยิ่งจะอร่อยยิ่งขึ้นค่ะ นุชก็จะหั่นเป็นแผ่นใหญ่แบบนี้ก่อนนะคะ จากนั้นแล้วก็ค่อยมาหั่นเป็นเส้นเล็กๆค่ะ ถ้าอยากให้เส้นยาวนะคะ ก็หั่นแบบเฉียงๆนะคะ เส้นจะได้ยาวขึ้น แต่ถ้าอยากได้แบบสั้นพอประมาณนะคะ ก็หั่นตรงแบบนุชได้เลยค่ะ อย่าทำเส้นเล็กเส้นบางมากนะคะ เพราะเวลาที่เราตากแดดเดียวออกมาแล้วนำไปทอดแล้วเขาจะมีความแข็งหดลงนะคะ เนื้อข้างในก็จะไม่นุ่ม จากสูตรที่แล้วนะคะทำแล้วลูกกินบอกว่าอร่อยมาก วันนี้ก็เลยมาทำอีกสูตรหนึ่งค่ะ นุชว่าหลายๆคนต้องชอบแน่ๆ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูหนาว และเมนูยอดฮิตในช่วงฤดูหนาวที่เข้ากับบรรยากาศนั่นก็คือหมูแดดเดียวหรือว่าเนื้อแห้งนั่นแหละค่ะ ทอดหรือปิ้งทานกับข้าวเหนียวร้อนๆเข้ากันอร่อยมากๆเลย แถมหมูแดดเดียวสามารถเก็บได้นานค่ะ เป็นการถนอมอาหารอีกวิธีหนึ่ง เวลาจะไปต่างจังหวัดหรือจะไปที่ไหนไกลๆเนี่ยทำหมูแดดเดียวกับข้าวเหนียวนึ่งจะได้ทานสะดวกแล้วก็ง่ายมากๆด้วยค่ะ ส่วนตัวถ้าไม่ทำทอดไก่ก็จะเป็นเนื้อหมูแดดเดียวทอดแบบนี้นะคะ เวลาเดินทางไกลๆก็มักจะห่อไปด้วย สูตรนี้เป็นสูตรที่นัวลึกค่ะ แล้วก็มีกลิ่นที่หอมเป็นเอกลักษณ์ด้วย เนื้อหมู 1 กิโล นุชก็จะใช้ผงปรุงรส 1 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาล 2 ช้อนโต๊ะ เอาแบบไม่พูนนะคะ สูตรนี้จะไม่ให้หวานมาก ผงชูรสปลายช้อน ตามด้วยเกลือปลายช้อนชาค่ะ ใส่พริกไทยป่นลงไปตามความชอบได้เลยนะคะ นุชก็จะใส่ลงไปเยอะหน่อยค่ะ เพราะชอบกลิ่นหอมแล้วก็รสเผ็ดนิดๆของเขา ต่อด้วยซีอิ๊วขาว 2 ช้อนโต๊ะ จะใช้เป็นซอสถั่วเหลืองหรือว่าซอสปรุงรสฝาเขียวก็ได้เช่นกันค่ะ น้ำปลา 2 ช้อนโต๊ะ เพิ่มสีสันให้กับหมูแดดเดียว เวลาทอดออกมาแล้วจะได้มีสีสันที่สวยงามนะคะ ด้วยซีอิ๊วดำสักเล็กน้อยค่ะ อย่าใส่เยอะมากเกินไปนะคะ เพราะอาจจะทำให้มีกลิ่นของซีอิ๊วดำโดดออกมาได้ค่ะ กระเทียมโขลกหยาบนะคะ หรือว่าจะโขลกละเอียดไปเลยก็ได้ค่ะ นุชใช้ประมาณ 3 กลีบใหญ่นะคะ ตามด้วยพระเอกของวันนี้ค่ะ นั่นก็คือตะไคร้ นุชใช้ตะไคร้ทั้งหมด 1 ต้นนะคะ นำมาโขลกให้ละเอียดเลย จากนั้นก็ใส่ลงไปเลยค่ะ เมื่อใส่ตะไคร้ลงไปแล้วกลิ่นนี่หอมมากๆเลยนะคะ เป็นเคล็ดลับแล้วก็สูตรเด็ดของวันนี้ค่ะ ช้อนโต๊ะของแต่ละบ้านก็ไม่เท่ากันนะคะ สังเกตดูช้อนของนุชนะ นุชใช้เป็นช้อนตักข้าวนะคะ ถ้าเป็นช้อนโต๊ะอีกแบบหนึ่งปริมาณก็อาจจะแตกต่างกันเล็กน้อยค่ะ คนให้เข้ากันดีค่ะ ชิมรสชาติได้เลย หากยังไม่เค็มหรือว่ารสชาติยังไม่ได้ก็เพิ่มเครื่องปรุงเข้าไปเลยค่ะ นุชก็เพิ่มน้ำปลาเข้าไปอีกหน่อยนะคะ แล้วก็โรยไปด้วยงาค่ะ วันนี้ใช้เป็นงาขาวคั่วแล้ว หรือถ้าเกิดไม่มีงาขาวคั่วแล้วก็ใช้เป็นงาขาวปกติได้เลยนะคะ พอดีนุชมีงาขาวคั่วแล้วก็เลยใช้แบบคั่วแล้วค่ะ ตามด้วยเนื้อหมูที่เราหั่นเอาไว้ลงไปเลย คลุกเคล้าเนื้อหมูให้เข้ากันกับเครื่องปรุงดีนะคะ สูตรนี้หอมตั้งแต่ผสมเครื่องปรุงแล้วค่ะ คลุกเคล้าให้นานหน่อยนะคะ ให้ส่วนผสมทุกอย่างนั้นเข้ากันดี ถ้าเกิดว่าไม่มีเวลาหมักนะคะ ก็นำไปตากได้เลย แต่ต้องคลุกเคล้านานหน่อยนะคะ เพื่อให้น้ำตาลหรือว่าเครื่องปรุงนั้นละลายเข้าเนื้อดีนะคะ แต่ถ้าอยากจะให้อร่อยเข้าเนื้อต้องหมักไว้เป็นชั่วโมงเลยค่ะ ก่อนที่จะนำออกตากนะคะ ส่วนอันนี้นะคะนุชก็จะหมักข้ามคืนไว้ก่อนค่ะ โดยที่จะปิดฟิล์มแล้วก็แช่ไว้ในตู้เย็นนะคะ พรุ่งนี้เช้าก็นำออกมาตากได้เลย เป็นวันที่อากาศดีแดดจัดนะคะ หมูก็จะได้แห้งเร็ว เทเนื้อหมูใส่กระจาดสำหรับตากเลยค่ะ คราบดำๆที่กระจาดไม่ใช่คราบเชื้อรานะคะ เป็นคราบของเนื้อแห้งที่นุชตากไว้เมื่อวานค่ะ เพิ่งแกะเนื้อแห้งออกนะคะ ก็เลยเป็นคราบดำๆแบบนั้น ช่วงนี้นุชทำทั้งเนื้อแห้งแล้วก็หมูแดดเดียวเอาไว้ให้เด็กๆทานค่ะ เด็กๆชอบมาก เรียงหมูเสร็จแล้วก็นำไปตากได้เลย นุชใช้เวลาตากแดดจัดทั้งหมด 5 ชั่วโมงนะคะ เนื้อก็จะแห้งลงเหลือแค่นี้ค่ะ เสร็จแล้วก็จะเก็บไว้ในถุงที่ปิดสนิทนะคะ เก็บไว้ข้างนอกก็ได้ หรือว่าจะเก็บไว้ในตู้เย็นก็ได้ค่ะ แต่ว่าแนะนำให้เก็บในตู้เย็นนะคะ จะได้ไม่ขึ้นรา แล้วก็เก็บไว้ได้นานด้วยค่ะ ถ้าจะเก็บไว้ข้างนอกแนะนำว่าให้ตากให้แห้งสนิทนะคะ เนื้อหมู 1 กิโลก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ ไม่น่าจะถึง 500 กรัมนะคะ วันนี้วิธีทอดของนุชก็จะทอดแบบน้ำมันน้อยๆนะคะ หรือถ้าใครชอบแบบปิ้งก็ไปปิ้งได้เลย ตั้งกระทะใช้ไฟอ่อนๆค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนิดนึงนะคะน้อยๆ จากนั้นก็ใส่หมูแดดเดียวของเราลงไปทอดได้เลยค่ะ ระวังอย่าใช้ไฟแรงเกินไปนะคะ ให้ใช้เป็นไฟอ่อนๆ เพราะว่าหมูเราหมักมีน้ำตาลผสมอยู่นะคะ อาจจะทำให้ไหม้เร็วได้ หรือทำให้ไหม้ก่อนสุกดูไม่น่ารับประทานค่ะ ทอดไปเรื่อยๆนะคะ ใช้ตะหลิวไม่ถนัดก็ใช้ที่คีบนี่แหละค่ะ ใช้หนีบเอานะคะ กลับด้านไปมาให้สุกทั่วถึงกันค่ะ น้ำมันอาจจะน้อยไปหน่อยก็เติมน้ำมันเข้าไปได้ค่ะ ทอดแบบนี้ก็คือดีนะคะ ไม่เปลืองน้ำมัน แต่ถ้ามีเตาถ่านก็ใช้เตาถ่านปิ้งไปเลยค่ะ จะได้หอมๆนะคะ แล้วก็ไม่อมน้ำมันด้วย ทอดพลิกกลับไปมาจนสุกทั่วถึงกันทุกชิ้นนะคะ เท่านี้ก็พร้อมตักเสิร์ฟกับข้าวเหนียวร้อนๆให้กับทุกคนในครอบครัวได้รับประทานแล้วค่ะ สูตรนี้นัวกำลังดีค่ะ มีกลิ่นหอม รสชาติอร่อยไม่เค็มมากจนเกินไป ทานกับข้าวก็คืออร่อยกำลังดีเลยค่ะ สูตรแรกว่าอร่อยแล้วนะคะ มาลองสูตรนี้อร่อยหอมยิ่งกว่าอีกค่ะ นุชไม่รู้นะคะว่าสูตรที่ใส่ตะไคร้แบบนี้จะมีวางขายไหม แต่นุชมีหมูแดดเดียวปักไว้ในตะกร้าหน้าคลิปกดสั่งได้เลยนะคะ เฉพาะในช่อง YouTube นะคะ วันนี้พามาทำหมูแดดเดียวอีกแล้วค่ะ ทำไว้หลายสูตร แต่ละสูตรก็อร่อยใช้ได้ วันนี้ก็มาอีกสูตรหนึ่งเป็นสูตรที่ไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าอร่อยเฉย เนื้อหมูที่นุชใช้วันนี้จะเป็นส่วนของเศษเนื้อหมูค่ะ จะมีความติดมันหน่อยๆ แบบนี้ลูกชอบมากๆนำมาหั่นเป็นเส้นตามขนาดเล็กใหญ่ตามต้องการเลยนะคะ วันนี้ก็จะได้เป็นเส้นเล็กเส้นสั้นหน่อยค่ะ เพราะว่าเป็นเนื้อเศษที่ไม่เท่ากัน แต่เนื้อก็แทรกมันสวยใช้ได้เลยนะคะ หากไม่ทานหมูก็ใช้เป็นเนื้อแทนได้ค่ะ รสชาติของหมูแดดเดียววันนี้ก็จะมีรสเปรี้ยว เผ็ดนิดๆ และมีกลิ่นหอมมาก ถือเป็นการทานหมูแดดเดียวแบบไม่จำเจค่ะ จะใช้เนื้อหมูส่วนไหนก็ได้ด้วยนะคะ แต่ถ้าเป็นส่วนติดมันแบบนี้จะนุ่มแล้วก็อร่อยถูกใจเด็กๆมาก หั่นหมูเป็นเส้นเสร็จแล้วก็มาผสมเครื่องหมักกันค่ะ ใส่เกลือนะคะ ปลายช้อนโต๊ะเลย ใส่ลงไปแค่นิดเดียว ตามด้วยน้ำตาล 2 ช้อนโต๊ะปาดเรียบนะคะ จะใส่น้ำตาลลงไปไม่มากค่ะ เพราะว่าในซอสที่เราจะใส่เพิ่มนั้นก็มีรสหวานอยู่ด้วย ผงปรุงรส 1 ช้อนโต๊ะ พริกไทยป่นอันนี้ใส่ตามชอบได้เลยนะคะ ใส่กระเทียมโขลกประมาณ 2-3 กลีบค่ะ จะโขลกแบบนี้หรือว่าจะคลุกเอาก็ได้ และซอสพิเศษที่เพิ่มความเปรี้ยวให้กับเนื้อแดดเดียวของเราวันนี้ นั่นก็คือวุสเตอร์ซอสค่ะ มีรสชาติเปรี้ยวหวาน และมีความเผ็ดปลายๆ ความเผ็ดจะเป็นเผ็ดแบบที่เด็กทานได้ ใส่ลงไปเลย 3 ช้อนโต๊ะค่ะ สูตรนี้ก็ได้มาแบบไม่ตั้งใจแต่ว่าอร่อยเฉยนะคะ เพราะว่าซอสยังเหลืออยู่แค่นิดเดียวค่ะ ก็เลยกะว่าจะใช้ให้หมด ลูกจะชอบเอามาจิ้มกับของทอดต่างๆ รสชาติก็อย่างที่บอกไปข้างต้นเลย แต่ก็มีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์นะคะ เพราะเขาใส่ส่วนผสมหลายอย่างลงไป หลักๆก็คือมีความเปรี้ยวและหวานค่ะ ถ้าหากไม่ชอบหวานนะคะ ก็ลดปริมาณน้ำตาลลงนะ ชิมรสชาตินะคะ ยังไม่เค็มค่ะ ก็จะเติมซีอิ๊วขาวลงไป 2 ช้อนโต๊ะนะคะ หรือว่าจะเติมเกลือก็ได้ตามชอบเลย ชิมรสชาติให้ได้เป็นรสชาติกลางๆนะคะ จะมีรสเปรี้ยวนำเลยค่ะ และก็มีความหวานตามแต่จะไม่เค็มมาก เสร็จแล้วก็ใส่หมูที่เราหั่นลงไปเลยค่ะ ส่วนผสมซอสหมักทั้งหมดนุชใช้กับเนื้อหมู 1 กิโลกรัมค่ะ ปรับลดปริมาณตามเนื้อหมูที่เรามีนะคะ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลย นุชจะหมักหมูไว้ในตู้เย็นประมาณ 1 ชั่วโมงก่อนนำไปตากค่ะ หรือถ้ายังไม่สะดวกตากก็สามารถหมักในตู้เย็นไว้ข้ามคืนค่ะ ยิ่งจะเพิ่มความนุ่มอร่อยเข้าเนื้อให้กับเนื้อหมูแดดเดียวของเรานะคะ ถ้ามีงาก็โรยงาลงไปได้เลยตามชอบค่ะ กลิ่นของหมูหมักตอนนี้ก็คือมีกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ สีของซอสก็เข้มข้นดีค่ะ ไม่ต้องเพิ่มซีอิ๊วดำเลย ก็ได้เป็นสีเนื้อที่เข้มแบบนี้แล้วค่ะวุสเตอร์ซอสสามารถกดสั่งได้ที่ตะกร้าหน้าคลิปได้เลยนะคะ นุชปักตะกร้าเอาไว้ให้แล้ว เฉพาะในช่อง YouTube นะคะ ในเพจของนุชยังปักตะกร้าไม่ได้เลยค่ะ เมื่อนุชหมักไว้ในตู้เย็นครบ 1 ชั่วโมงแล้วนุชก็จะนำออกมาตากค่ะ เทลงไปทีเดียวเลยนะคะ ง่ายดี จากนั้นก็เรียงยืดเส้นเนื้อหมูออกให้ตรงสวยค่ะ วันนี้แดดแรงมากเลยนะคะ นุชตากไว้แค่ประมาณ 3-4 ชั่วโมง ก็จะได้เนื้อหมูแดดเดียวที่แห้งสนิทแบบนี้แล้วค่ะ ไม่ต้องกลับด้านเลยนะคะ ด้านล่างก็แห้งไปเหมือนกันค่ะ เนื้อหมู 1 กิโลเมื่อตากแห้งดีแล้วนะคะ ก็จะได้เนื้อหมูแดดเดียวประมาณนี้เลย ได้ไม่ถึง 500 กรัมนะคะ น้อยมาก เสร็จแล้วก็จัดใส่ถุงหรือว่าใส่กล่องเก็บไว้ในตู้เย็นค่ะ หรือนำมาทอดนำมาย่างไว้รับประทานได้เลย ในส่วนของวิธีการทอดนะคะ นุชก็จะตั้งไฟอ่อนเลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไปเพียงเล็กน้อย พอน้ำมันร้อนแล้วก็ใส่เนื้อหมูลงไปได้เลยค่ะ ทอดหมูแดดเดียวต้องใจเย็นๆนะคะ ไม่งั้นจะไหม้ก่อนสุก ยิ่งถ้าหมูหมักมีส่วนผสมของน้ำตาลเยอะนะคะ เนื้อหมูของเราก็จะไหม้เร็วยิ่งขึ้นค่ะ ฉะนั้นเราต้องใช้ไฟอ่อนๆนะคะ คนหมูไปเรื่อยๆค่ะ ให้สุกทั่วถึงกัน ตอนหมักก็คิดว่าจะออกมาอร่อยดีหรือเปล่านะ เพราะว่านุชไม่เคยใส่วูสเตอร์ซอสในการหมักเนื้อสัตว์นะคะ เป็นครั้งแรกที่นุชใช้วูสเตอร์ซอสในการหมัก และไม่รู้ว่าหมักเนื้อได้ค่ะ พอไปหาอ่านข้อมูลใน Google ดูนะคะ ปรากฏว่าวูสเตอร์ซอสสามารถนำมาหมักเนื้อได้ ก็ค่อยโล่งใจหน่อยค่ะ ถึงว่านะคะทำไมทอดออกมาแล้วลูกบอกว่าอร่อยชอบมากเลย แถมตอนทอดเนี่ยก็คือกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ ทอดหมูไปเรื่อยๆจนหมูแดดเดียวสุกนะคะ ก็ตักขึ้นพร้อมเสิร์ฟให้กับทุกคนในครอบครัวแล้วค่ะ รสชาติก็จะติดเปรี้ยวนิดๆ หอมอร่อยดีค่ะ